พนักงานทดลองงานนับวันทำงานตั้งแต่วันแรกเลยไหม แล้วได้สิทธิ์ตามกฎหมายหรือเปล่า พลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์ 1 นาทีค่ะ พนักงานทดลองงานก็คือคนทำงานก็คือลูกจ้างนะคะ กฎหมายก็คุ้มครองเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานเลย วันทำงานนับตั้งแต่วันไหน นับตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานเช่นกัน ฉะนั้นในเรื่องของสิทธิ์ลาป่วย ลากิจ เขาก็ได้รับสิทธิ์คุ้มครองทุกอย่าง ไม่มีอะไรต่างเลยนะคะ ฉะนั้นองค์กรก็จะต้องให้สิทธิ์เขาตามกฎหมายเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกรณีที่ลูกจ้างเขาลาป่วยบ่อยมากเลยในช่วงทดลองงาน คือถ้ามันเยอะมากจริงๆ แล้วทำให้นายจ้างเนี่ยพิจารณาว่าเขามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้ นายจ้างก็มีสิทธิ์นำมาพิจารณาให้ไม่ผ่านทดลองงานได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ พนักงานทดลองงานเขาก็คือลูกจ้างตามกฎหมาย กฎหมายไม่ได้แบ่งนะว่าช่วงทดลองงานไม่นับเป็นลูกจ้าง ไม่นับว่าจะได้สิทธิ์ตามกฎหมาย กฎหมายไม่คุ้มครอง เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ วันนี้เราจะเข้าใจในแบบที่ถูกต้องแล้วนะ พนักงานทดลองงานก็คือลูกจ้างที่ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตามช่อง LAWเคลียร์ด้วยนะคะ